ชมสวยอีกแล้วจ้าชมสวยแล้วหนึ่ง เนอะแต่งงานเถอะน้องบอกใครอะ บอกใครหรอ ก็ไม่รู้สิ แล้วใดๆคือ ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ พกเมียมาไม่อยากเอาเมียมาเลยนางงานเนี้ย เข้าใจได้ไงอะ ธนดลไม่เข้าใจพี่เขาได้ไง มีเมียแล้วหรอ ทำไมไม่ให้นอนอยู่บ้านล่ะ เมียต้องตามอย่างเงี้ยหรอ มีแล้วหรอ นี่บอกว่ามีแต่เพื่อนน่ะ มีแต่เพื่อนมีแต่ buddy มีแต่เพื่อนน่ะ ไปเข้าใจพี่เขาได้ไงคนโก้เอ้ย พี่เขาเอาเมียมาเที่ยวด้วยพวกเมียมาด้วยอ่ะ ดันไปเข้าใจเขาเฉยงงมากคนโสดแต่ไปเข้าใจคนมีเมียเอาสิ อืมก็ไม่รู้สินะก็เขาบอกมาอย่างเงี้ยเนาะว่าเขาเข้าใจ เข้าใจเขาเข้าใจเนาะเออตามนั้น
ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้
อายุมากแล้วเหรอเนี่ย
หนึ่งร้อยสิบยังแจ๋ว
ร้อยสิบไม่น่าถูกเนี่ย
แจ๋วเสียจนหน้าจีบร้อยสิบร้อยสิบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตามน้องเอ๋ยมาปัดเอาเมื่อตอนที่จะ
โอ้โห แล้วก็ ยี่สิบหน้าเวที
โตแม่แก้มสองจิบสามสิบดูสิยังสู้
สามสิบเฉยเลยอ่ะ หกสิบ หกสิบยังสาวอยู่เลย
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคอยความโสดความเศร้าให้เน่าใจจะคอยแค่เราหนา บัดเดียวก็แก้เกิดการ มันเรื่องอีกข้างคอยท่า ไม่จะมาเมียนมองแต่ไม่ตามในใบชนะหยอดยา
ว่าไงก็
ก็หาผัวเถิดน้องอย่ามัวแต่มองฉัดนภา เดี๋ยวตายไปยมมาบานไม่สงสารอดกันสวรรค์เลยเนาะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนทั้งหล่อทั้งสวย
รอรอรอ
รูปร่างของพี่ไม่ดีพอมาเถิดน้องมารักกับปายปายฉัตรนภา ผมรู้ถึงความรู้สึกของพี่ชายคนนั้น เวลาเอาเมียมาด้วยแล้วเหมือนมาดูแลเมียไม่ได้มาเที่ยว เชิญเชิญ ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเพื่อนมันเยยกลัวเมีย ใช่จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้องขอเมียเมียมาช่วยงานไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูลหัวเพราะทำให้ผัวลำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบนะไม่ได้เมาเลยนะ
เอานี่แม่ไม่หน้าเวทีเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห
ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ย อยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญก็เกรงใจ แก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดเอาไว้วันนี้เลยไปวันนี้เลยไปไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยนางงานเนี้ยไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง
เนี่ย
ของกับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยังเซ็งเมียบ่นยังเก่งเมียบ่นยังเก่งมาง่วงนอน เชิบเชิบ ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่กวนใจ พยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียก็สะกิดเอาไว้เกินนี้เลยไปเกินนี้เลยไปไม่ได้เมาไม่อยากเอาเมียมาเลยนางงานเนี้ยไม่อยากพกเมียเลยเราเพราะไม่ได้เมาเพราะไม่ได้เมาต้องนั่งเซ็ง ของกับก่อนเพื่อนเอ๋ยอยู่ไม่ได้คืนอยู่ไปยังเซ็งเมียบ่นยังเก่งเมียบ่นยังเก่งมาง่วงนอนแทนใจพี่แกมากเลย
นั่งนิ่งเลยตอนนี้นั่งนิ่งเลย
อันนี้ไม่ได้บ่นนะแต่อันนี้เมา